เห็นสีชมพูหวานแหววแบบนี้แน่นอนว่าแพรพาคุณผู้ชมมาชิมของหวานค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะเขาไม่ได้มีดีแค่หน้าตานะคุณผู้ชม แต่รสชาติเขานี่เป็นเลิศเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านดีกว่า คุณพินสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห คุณพินค่ะเล่าเรื่องราวความเป็นมาของร้าน The Rolling Pinn หน่อยค่ะ
Rolling Pinn เป็นร้านขนมออนไลน์นะคะเอ่อสืบเนื่องมาจากคุณพินชอบทำขนมมากๆเลยค่ะ ชอบทำตั้งแต่เด็ก แล้วก็เราอยากทำให้แบรนด์เราแตกต่างจากแบรนด์อื่น โดยการเพิ่มความเป็นผู้หญิงอะค่ะทำให้ขนมมันดูเซ็กซี่แล้วก็ดูน่าเร้าใจค่ะ
พอพูดถึงในเรื่องของความเซ็กซี่ ขนมชิ้นแรกของเราคืออะไรคะ
เอ่อขนมชิ้นแรกคือ Mama โอ จี นะคะค่ะมันคือ Dark Chocolate Cookie ทำมาจากของ
ค่ะ
Valrhona นะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของวอลนัทที่อบแล้วนะคะพอทานด้วยกันเนี่ยรสชาติมันจะแบบอูมามิสุดๆเลยค่ะแบบช็อกโกแลตมันจะระเบิดในปากเลยค่ะ
อือหือ
มันมีความแบบคุกกี้ไคลแม็กซ์แล้วก็แบบทานแล้วแบบอรรถรสสุดๆค่ะ
โอเค เราเริ่มต้นกันด้วยคุกกี้ แล้วต่อจากนั้นเรามีขนมอะไรมาเพิ่มคะ
ค่ะ อันนี้เป็น brownie bites นะคะ แล้วก็บราวนี่เนี่ยมันไม่ธรรมดาสุดๆ เพราะว่ากว่าจะได้สูตรเนี่ยก็คือต้องลองทั้ง ห้าสิบ กว่าสูตรนะคะ มันเข้มข้นมากๆ ก็เลยอยากทำให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพราะว่ามันจะได้แบบพอดีคำแล้วก็ทานได้เรื่อยๆ ไม่เข้มข้นเกินไปค่ะ อันนี้เป็นคุกกี้นะคะ เป็นคุกกี้แบบใหญ่รสนี้แนะนำมากๆชื่อ พี บี เจ นะคะ ตรงนี้เป็น base เป็นคุกกี้เนยนะคะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยมันมีเนยถั่ว แล้วก็มีสตรอเบอรี่แจมแบบเปรี้ยวๆ แล้วก็ top ด้วยสตรอเบอรี่ white chocolate ของ Valrhona ค่ะ อันนี้เป็นเค้กกล้วยหอมค่ะเค้กกล้วยหอมก็ไม่ธรรมดาอีกแล้วนะคะเพราะว่ามันจะมีความเนยฉ่ำสุดๆเลยค่ะ
อือหือ ค่ะ
เวลากินเข้าไปมันจะแบบรู้สึกหนึบหนับแล้วก็หอมมากๆเลยค่ะเอ่อครีมข้างในเป็นครีมชีสแล้วก็ตรงนี้เป็นเชดดาร์ชีสนะคะ มันจะรู้สึก savory หน่อย อันนี้แบบได้ inspiration มาจาก banana cheese ice cream นะคะ อันนี้เป็นไอศครีม cereal killer นะคะ เป็นไอศครีมรสแรกที่ทำนะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยคือมันเป็นเอ่อเป็นไอติมที่มี base ของซีเรียลนะคะ แล้วก็คอนเฟลกที่อบกับเนยกับน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีความเค็มนิดนึงค่ะ อันนี้เป็น Fat Kid Froyo นะคะ Froyo เนี่ยจะคิดว่าแบบผอม เพราะส่งไปให้เพื่อนชิมเพื่อนบอกว่าอันนี้ผอมใช่ไหมมันเรียกว่า Froyo ไม่ใช่ค่ะ แล้วก็เลยตั้งชื่อว่า Fat Kid Froyo Fat Kid Froyo เนี่ยข้างในมันใส่ Biscoff Biscoff มันเป็นเนยที่ทำมาจากคุกกี้อะค่ะ แล้วเราก็ใส่ cookie crumb เข้าไปด้วย
มาถึงโซนด้านนี้บ้างค่ะ โอ้โห
อันนี้คือโมจิ mooncake นะคะ มันไม่ใช่ mooncake ธรรมดา
ค่ะ
มันเป็น mooncake ที่ทำมาจากแป้งโมจินะคะ ค่ะ เรามี หกรสด้วยกันนะคะ มี Earl Grey นะคะ
ค่ะ
Earl Grey ก็เป็นรสที่หอมชามากๆ ข้างในเป็นช็อกโกแลตที่ใส่คาราเมลนิดนึง อร่อยสุดๆเลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นไส้บัวไข่เค็มค่ะ ไข่เค็มก็ใช้ของ ซี พี นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ มันจะแบบ very umami ค่ะ
ค่ะ
แล้วถัดไปก็คืองาดำกับไข่เค็มลาวานะคะ ทานด้วยกันมันก็แบบเข้ากันมากๆ มันทำให้นึกถึงบัวลอยน้ำขิงค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นคัสตาร์ดนะคะ คัสตาร์ดก็ใช้ไข่ของ ซี พี เหมือนกันนะคะ แล้วก็ถัดไปก็เป็นชาเขียวนะคะ รสสุดท้ายนะคะก็เป็น rose นะคะ
ที่เขาเลือกใช้ไข่แดงเค็มของทาง ซี พี นะคะ เพราะว่าเขามีสีไข่แดงเค็มที่สวยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เขาดองด้วยเกลือคุณภาพค่ะ ทำให้นี่สดแล้วก็สะอาด ที่สำคัญเนี่ยนำไปทำเมนูไหนก็อร่อยโดยเฉพาะนี่เลยเมนูมูนเค้กค่ะ ถัดมาค่ะ ในเรื่องของเค้กค่ะ คุณพิน
ตอนนี้มี K-drama ชื่อ Nevertheless ที่เพิ่งจบไปนะคะของ Netflix ซึ่งทางร้านคนในทีมก็แบบชอบดูกันมากๆก็เลยคิดว่าเนี่ยเราควรจะทำเค้กผีเสื้อกันนะคะ
ค่ะ
จะได้ตามเทรนด์ ก็เค้กนี้ค่ะมันเป็น base คือชิฟฟ่อนนะคะ ฉะนั้นเราก็ใช้ไข่เยอะมาก ก็ใช้ไข่ของ ซี พี นะคะ มันจะแบบตีออกมาฟูมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตรงไส้นะคะเป็นไส้มะพร้าวอ่อนนะคะ หอมหวานมากๆเลยค่ะ
แล้วก็ในส่วนของเค้กเนี่ยเราก็ยังมีตัวนี้ด้วย
ค่ะ อันนี้เป็น vintage hard cake นะคะ ตอนที่แบบดู Pinterest เนี่ยมันก็จะเห็นแบบเค้กที่หน้าตาแบบนี้ค่ะ แล้วก็คิดว่าต้องทำแบบนี้บ้างแล้ว เพราะว่ามันมันดูพิเศษมากๆอะค่ะ มันก็แบบสามารถให้คนที่เรารักได้ค่ะ
อยากจะบอกว่าแพ็กเกจทุกอย่างคือมันน่ารักมากๆเลยค่ะ คุณพิมเป็นคนดีไซน์ออกแบบเองเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ทีมก็ช่วยกันออกแบบค่ะ ก็คือสีชมพูเนี้ยค่ะ กล่องเนี้ยค่ะ ก็คือ inspiration มาจาก Makeup Box ค่ะ ถ้าทำให้กล่องขนมเนี่ยมันหน้าตาเหมือนกล่องเครื่องสำอางอะค่ะ มันจะดูพิเศษมากขึ้น
ว้าว ถึงเวลาชิมแล้วค่ะ โอ้โห เป็นเวลาที่รอคอยมากๆเลย แพรขอเริ่มที่ชิมเค้กก่อนเลยดีกว่าค่ะ ส่วนผสมที่สำคัญของเค้กเลยเนี่ย ก็คือไข่ไก่ค่ะ และจะทำยังไงให้เค้กอร่อย แปลว่าไข่ไก่จะต้องสดมากๆ แล้วทางร้าน The Rolling Pinn นะคะ เขาก็เลือกใช้ไข่ไก่สดตรา ซี พี ค่ะ เขาเป็นไข่ไก่ที่ได้จากแม่ไก่สายพันธุ์คัดพิเศษค่ะ ทำให้ความสดของไข่เนี่ยมีมากกว่าไข่จากไก่ทั่วไปค่ะ คุณผู้ชมคือตัว texture ของเนื้อเค้กอะค่ะ มีความละมุนมากๆเลยละลายในปากคุณผู้ชมแล้วรสชาตินี่คือหอมมะพร้าวมากๆค่ะ และที่สำคัญเนี่ยไม่หวานจนเกินไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมไอศกรีมกันบ้างค่ะ เป็นไอศกรีมรสชาติที่เป็น signature ของเขาเลย Cereal Killer ค่ะ อืม สำหรับไส้ที่แพรกำลังจะชิมนะคะ เป็นเม็ดบัวค่ะ หรือว่าเมนูนี้เนี่ยเขาเรียกว่า Lily Loving ค่ะ สำหรับไส้ค่ะที่เป็นเม็ดบัวค่ะคุณผู้ชมคือเขาจะให้ความรู้สึกแบบมันๆนะผสมกับความหวานเล็กๆน้อยๆค่ะ แล้วก็ตัดกับไข่แดงเค็มที่มีรสชาติเค็มได้เป็นอย่างดีค่ะ
สามารถสั่งได้ที่เว็บไซต์ the rolling pinn dot com นะคะ แล้วสามารถส่งได้ถึงบ้านคุณภายใน หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ แล้วก็มี IG Line Facebook at the rolling pinn นะคะ แล้วก็มีใน Grab Food Application ด้วยค่ะ ถ้าใครชอบขนมหวานๆนะคะ แล้วก็อยาก experience cookie climax นะคะ สั่งได้เลยค่ะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ